เ่ามาซื้อแนวกินกันทุกคนซื้อแนวกินอยู่ในสังเกตงโอ้นี่พขาเจ้าขายเครื่องจีนหมดเครื่องกุดจิดไีใหม่จีนโอ้โงจีนเป็นนีเรียบร้อยแบบนี้เจ้าปีกไปเมื่อกี้ านก็เจอกำลังให้จบอยู่บ้นบูน เดียวตั้งสูงตั้งทึ่งเลยอ,อย่างมาลาลอแถวซีนเอจริง่นะเขียสัตยจียงพวงนั้นเขาไม่สนการกาิจแต่ห้องแสูงดไปกีตัวอันนี้รถขับรถต่อสักเขียนด้วยยัง Đưa lại đó, người อันนี้ต้นเท่าไรโดตอนนี้ตอนล้วเ่าร่ออันนี้เลยตนตอนมอ๋อ้เล็กีดขนานาเลืองเลยอันนี้แกงนี่ตักเท่าไรตี้ตักซีตี้ตักซีตันี้ตัก ເອົາມີເດີ້ເອົາເຂົ້າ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 ເດີ້

はい。<Cool. S 2> All right. เีย่อไปทางนั้นครับซื้อได้เนื้อกินส่งอัน,นมีแต่มีเนื้อกินบัวปลาปลากระป๋อหลายเนื้อกินบางคนก็กินเฟืองกินมีเนาะ บากคนกรซื้บเอาจ,จอาอิ้มกินนี่ทานฝืนยิ้มเจียวโดง่งฝืนพุนามาลองฝืนแล้วฝืนจิ้มโอ้เด็ดฮ้อนเลยเด็ดฮ้อนเรื่องเ,องเลยท่านั้นเครียดนิ้ตังกระเริ่งกลางล่างยืน ขา้าขเจ้าแจ้งคิดน่อยานข้าฮอนอ,อีหลีเอ๋อหรอง่งาผมไปที้ เด็ดหอนที่ย่างเรียบไปแลงนี้บอลงไปทางเก่าเขามาเมื่อกี้ลงทางนี้ได้บอกเด็ดหอนเลยทุกคนจุ๊บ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 ออกมาซื้อเนื้อกินเนาะตัวเก่าเขาอยู่มันกินอยู่น้ำขัดเจ้าบริได้ล่อซื้อเนื้อกินทุกคนคนทำให้เรียกแบบมีห้องอาหารห้องวมก็จะกินเลยนะ บทนี ab, cium, ้หายง่ายบทนี so, ้เวียดแล้วบทนี้อยู่หลายปีแล้วก็นง่ายหลายปีแล้วง่ายพอดีย้อนมันหลายปีเพกครั้งเราอยู่บนเก่าสี่ห้าปีม่นีอิปซาวหลายรานอาหารอิปซาเสือบลายเนาะนยืดได้ไหม นี่มาห้อนห้องแล้วจ้ะคนมาห้อนห้องแล้วตอนนี้เราจะซื้อเมื่อกี้อันนี้นี่10,000เหรอ เป็น,ปร,น,น,ป,รน,น,นประมาณนี้ทุกคนเรืัองเงี้้อมีนี่เนาะข้อมีทิพย์พันไรไม่โตอยู่พุ่นเธอมาใส่ตังค์อ่าประมาณนี้ทุกคนในชีวิตของของมนุษย์เงินเดือนตังค์นี้ได้บ่โอ้ตังค์นี้ได้เนาะหิ้งอยู่เนาะ

โอ้นี่เครื่องในเครื่องในใส่หมกเผ็ดเครื่องในใส่หมกเผ็ดผัดกแต่ละคนนี่ข้าเจ้าเฮ็ดแต่งให้บุคือเดียวบางคนก็จังกินแซ่ ครับนห่าวมดเงยงบไปอยู่ประมาณนี่สิบนี่สิบเซาประมาณเซาห้าพันเข้าห้าพั

มาบวกใจคนราวเขากินข้าวเหนียว <c oughs> <c oughs> คนจานประเทศกินแป,ววนป้งก็กีว่าขนมปังว่าเป็นอย่างประมาณนี้ ตัวเจียวครับเฮ้ยมต่ำว่าไม่อืมี กมีจะวางเสร็ตังเอานดีควมีใจเปนคนพูดคนควมีสิบพันกิโลกได้อยู่ เบิงฮดือดเข้านิดหนึง่งมาใส่ครัมีโอ้เบลจับตัวมันมือจับเลยเนี่ยควรใส่นี้ เราไมลได้แบบอืมเดือดๆอยูอ่โอเคแล้วนี่เราอยู่ห้องห้องพักบนที่แบันนี้ห้องพักพนันพกนางานเนาะ ใะ่ครับจะบริเวนคลิปกินหลายของเขาเนะต่อไปนี้จะเพิ่มบรรยากาศการกินอยู่เข้ามาออกเนาะเพื่อเป็นชีสันของคลิปในการทำงชีวิตทุกคนถ้ามันง,งามเรบตัวใดตัวน่งมาส่งก็ขอโทษขอษขอภัยมารดยานในการกินอย่างต่างๆเนาะ เขาเกินแบบง่ายอยู่ บงบ่อห้ามันกี่ต้นค,ครับทาปซื้อาเปียกกถ้วยนึ่งเนาะถ้าเป็นเฟอร์นี่ยไ,ได้เฟือ์นี่สี่สิบันกิบ มาส่งแขกอีกแล้วค<ม>รับกิบบรรยากาศให้ทุกคนได้บ้างอีกนี่อ๋อกจากสนามบินมาถุ <S <S งฟ้าอากาศสัญจรยอยู่น่าจาลอง,งลมีจันเฮาในเมื่อนี้ประมาณนี้ะนะทุกคนตอนนี้ประมาณสองส,สิบส,ส,ส,สองโม,ม,มงปลางงยห้าสิบนะหนึ่งโมงปะหนึ่งโมงหนึ่งโมงยังสิบนาทีขอมือณวันทิตสาร์ห้าเนาะสาร์ห้าเป็นวันอาทิตย์มื่อนี้ ค่อนข้างว่า,าลายอยู่เนาะการสัญจรออกาจากสนามบินไปในทางล่างเขาก็ลายอยู่แต่ว่าื้อนี้นี่วันที่มือพักเวียกพักการมื้อนี้มือเศร้าในสีเย็นเย็นนิดนึงแต่เขาเตื่นเศร้ามานะอากาศอยู่นะคนลองเวียนจันทร์เขา แขกอื่นก็น่าจะยินเย็นคือกันเนาะตอนเช้ามั้งนี่แต่ทองฟ้านี่คือมอมๆเป็นเวนรถที่เป็นเวนรถเนาะโอ้โหเวรนี้จริงท่ามื่อไหนมันมืด่อไหร่เวนรถเขาจอมืดตัวบริษัททุกคนผมเป็นรถท่าเลย ต้องเฮ็ดเรียกเสริมเป็นน้ำเฮ็ด y o u t u ความคิดของเขานี่อยากเฮ็ดแต่ YouTube อย่างเดียวนั่นแหละมันจึงไปได้สะดวกสบายแต่ว่าต้นทุนการเดินทางยังบุมีเท่ารทุกคนดิไปทางมือสวยมือคืนถ่ายท่าถ่ายนี่ลอะเที่ยวไปนลยอีกจงนอยอีกบดนก็จะหิดในการเดินทางบางคน fc เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าให้เราเนาะก็ซีแมนอยู่ด้ มันคุ้มบบไม่อ,อย่างประมาณนี้เลยเนาะเราจะไปถ่ายที่คิดะนะเราบฮดเดเวียกเหตุการณ์นำจะบุได้เนาะตอน,น,นเหตุเวียกไปนำซึมไปนำบวกแบบนี้ไปนำจึงอยู่รอดท้าเหตุแต่นั้นอย่างเดียวบุรอดค<ๆ>ือบางซ่องเนาะซ่องอัน่ะใ่า่ๆเนาะเขาเจ้ายัางหยาทอนะทุกคนเขาเห็นอยู่ไทยซ่งงองดีเจพวงเขาเจ้าเขาเห็นมันเขียนด้วยวคอนเทนต์มันกบวนให้ใจว่ามัน ต่ใดต,ต,ตกอันนั้นเนาะเอาถ้าไปเป็นซองใหญ่แบบนั้นนี่ <c oughs> เฮ็ดอย่างเดียวก็ได้นนเ,าเนาะซ่องเขาซ่องเฮ็ดลินเฮ็ดม่วนถ่ายทําวิถีชีวิตของตนเองลงให้บรรดาท่านเบึงในสมแบบนี้ไปนะมันก็เลยบน <c oughs> <c oughs> นั่นบนได้บริลงทุนหลายบนไดาท่นเน้นวิถีชีวิตของเขาพาเึล่งการเปลีป่ยนแปลงการพัฒนาอยู่บ้านขาเมืองเขานี่นะ ็อคอยินแล้วรรองอีจันนี่แหละเฮากระถ่ายให้ทุกท่านได้เบ่งได้สมตลอดอ้าวคันนี้คือบ่ไป <c oughs> ขอไปแล้วตัวเองบุไปม้นนี้วันอาทิตย์ม้อนี้รถล้างพาหนะากะ็เออมียู่แต่ว่าบุหอ,อี่ทาม,มือเขาเบี้ยเข้ากา,นารนอ้หลหลสะจ้อ เบียงจันบ้านฮาสองศูนย์สองหกบ้านอากาศ <c oughs> ตำรวจอยู่นี่โบมีวันนี้เันประกาศเนี่ย เบ,บ,บ้องนั้นป้อมยามธรรมดาจะมีโอจะออกมาใช้หูบินอกอกโปรโหมดหานอันตรายเดยรถเลนมาเงี่ยงตัวออกมาแบบน,นั้นทางหลวงดึทานผูสมรถบูมาจะออกมาได้น,ออน้อเขตบ้านวัดไตเอ้คลิปนี้ประมาณนี้เด้อทุกคนถ่ายทุกท่านมือเสานี่ครับก็ถ่ายน,นาน สวยนะบอกเขาไทายแกกินข้าวกินน้ำให้ทุกท่านได้พึ่งได้ชมชีวิตเนะทุกคนเน้นวิธีชีวิตหลยเข้ามาอีกวบบนี้นะสองของเขาโอ้เพื่น,นอาหารหารจีเขาเจ้ามากินนี่บอกทุกคนเพื่อนเต็มเลยเหรอ การก่อสร้างหลายยุคตึกอาคารขึ้นเรื่อยมาเรื่อยๆรืึกอาคารขาเขาจะกำลังสร้างอันนี่มันจะมืดน,นินึงเนาะติดฟิลมมนนืมื้องฟิลมรถเขาไปนอกพระเจ้งกันนก่านีคือหอเว้นลงเงนเลยนะอย่าง ไปไายใส่รอจีตาผุณชมน้ำเดียวทุกคนเนาะทีไปอัปเดตการพัฒนาอยู่จุดใดให้ทุกท่านได้รับในสมื่อวานนี้เราก็ไปทั้งสี่ไข่เห็นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่วันนี้ก็ได้เอาวันนี้เนาะ